สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตฝูงควายของอาศักดิ์อาคองนะครับ พอดีมีพี่น้องหลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าให้ช่วยอัปเดตให้หน่อย พอดีมีควายออกลูกมา 6-7 ตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไป ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องชมนะครับ ว่าลูกมันออกมาจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมพวก ตัวที่ออกลูกมาแล้วนะครับ มันออกมากี่ตัวแล้วครับอาเนี่ย
7 ตัวแล้วค่ะ
7 ตัวแล้วโอ้มีแต่แม่ใหญ่นะครับนี่ที่คลอดมานี่ได้ตัวเมียตัวครับ
ตัวเมีย3 ตัว
อ๋อได้ตัวเมีย 3 ตัวครับ
ผู้ 4
ชุดนี้มันชึงออกเป็นไทยเยอะนะอาเนาะ
ออกเป็นไทย
ครับออกเป็นไทย
นี่อีงามตาลูกอีนั่นน่ะ
ตัวไหนตางามตาโอ้ยตัวนี้เนาะ
นี่งามตา
ตัวนี้
นี่ลูกสาวมันน่ะ
ครับ ลูกสาวออกไทยเนาะ มันออกไทยเยอะแล้ว มันจะทยอยคลอดเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ออกไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ตีน
บางตัวออกไทยเยอะนะเนาะบางตัวก็ยังพอติดมูล่าอยู่เนาะ
นี่ออก ติดใจแม่มัน
ครับแล้วแต่แม่แล้วแต่มันออกมา
แม่นออกมูล่า
ครับ
ลังตัวก็เป็นไทยลังตัวก็เป็นมูล่าเนี่ย
พวกนี้มันอ่างดีเนาะไอ้พวกเนี้ย หนาดี
นี่ ตัวนี้แม่มันตาย
อ๋อเนี่ย มูล่า
ลูกมัน ตัวนี้ออกก่อน
ครับ
ออกไล่ๆกันนะ
มันออกไล่ๆกันเนาะ บางตัวมันก็จะไทยเยอะหน่อย
ไม่กินยา
มีพี่น้องถามมาให้อัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเด้งนะครับ
ก็อยู่ทั้งพูนนอนน้ำอยู่พุ่นก็มีแม่ลูกอ่อน
ครับ นู่นเนาะฝูงมันอยู่นู่นไอ้พวกนี้แยกมานะครับ
แยกมาไว้ต่างหาก
แยกมาไว้ พอได้อัปเดตให้พี่ให้น้องดูก่อนพวกควายสาวก็ยังพอเหลืออยู่เนาะ
เหลืออยู่
ถ้าใครชอบก็ค่อยมาแบ่งเอา แล้วอย่างไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจอยากได้แม่ลูกจะแบ่งได้ไหมอาหรือว่า
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน
เอาไว้ก่อน
แต่ถ้าชอบจริงๆราคาตรงกันค่อยเอาใช่ไหม ครับคือว่าเรายังไม่เปิด
ยังไม่เปิดตอนนี้
ครับ แต่ถ้าสนใจก็ค่อยมาคุยกันเนาะอาเนาะ ครับ มีคนมาดูเรื่อยไหมอาเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาเรื่อยเมื่อวานก็มา
อ๋อ พี่น้องให้ความสนใจเยอะใช่ไหมครับอา
มีหลายอยู่
ครับ ได้ขายไปหลายตัวยังครับอาตั้ง
หลายแล้ว
แต่ว่าถ่ายมานี่ครับ
หลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้ว
ขายหลายตัวแล้ว
เป็นแบบไหนอาเป็นไอตัวที่เราเปิดราคาหรือว่าพี่น้องมาดูแล้วชอบครับ
บ่ เพิ่นชอบแล้วเพิ่นเอาเอง
อ๋อส่วนมากเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ว่าเปิดขาย
บ่เฮาบ่ได้ว่าเปิดขายเพิ่นขอ
ครับ
แบ่ง
มาชอบเราค่อยคุยราคากัน
เพิ่นขอแบ่งแล้วที่นี่เพิ่นก็ให้ราคาเองเพิ่น
ครับ อ๋อ
เฮาพอใจขายก็ขายบ่พอใจขายก็บ่ขาย
ครับก็คือเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
อ๋อถ้าราคาตรงกันเราถึงได้ขายกัน
จ้ะ
แล้วไอ้หมูสาวน้อยล่ะมีเปิดไหม
มีอยู่แต่ว่าแล้วแต่
แล้วแต่ตัวนี่ครับ
ตัว
ไอ้สตาร์ทตั้งแต่เท่าไหร่ละอาสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่กี่หมื่นไปถึงกี่หมื่นครับที่ว่าขายไปครับ
ที่ขายไปตั้งแต่ 7-8 หมื่นอ่ะ
ประมาณ 7-8 หมื่นแล้วแต่ตัวสวยไม่สวยต่อรองกันเอาอ๋อ แต่ถ้าใครได้ชุดนี้ไปก็จะง่ายเนาะเพราะว่าแม่มันใหญ่เนาะ
แม่มันใหญ่
ครับแม่มันใหญ่
ไอ้มาเห็นเมื่อวานนี่บ่ได้มาพี่ในเบิ่งในนี่หรอกว่าแม่มันน้อยเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่ามันน้อยบ่แม่น
โอ้ยังไม่ได้เข้าใกล้
บ่ทันเข้าใกล้มัน
ครับยังไม่ได้เข้าใกล้อ๋อเขาไปดูระดับไอ้พวกตัวสูงๆไป150ขึ้นใช่ไหมครับ
150 100
พวกนี้ก็ใกล้เคียงนะอาเนี่ย
ใก
พวกนี้ก็ใกล้เคียงนะ
ล้เคียงไอ้ที่ตัวที่เขาเบิ่งเมื่อวานนี่ก็ไล่ๆมื้อนี้เลยอะ
ครับ เพราะมันรวมฝูงมันก็จะดูไม่ใหญ่มากเนาะ
เบิ่ง มันต้องแยกออกมา
แยกมันจะดูใหญ่หน่อย เนี่ยมันก็ออกไทยเนาะอาเนาะแล้วแต่ตัวเนาะ
ก็แบบนี้ลูกแรกเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกแรกอันนี้ลูกสอง
อ๋ออันนี้ตัวนี้ลูกแรก
ตัวนั้นลูกสอง
อ๋อตัวนี้ลูกสอง แต่พวกนี้ทำไมมันออกอ่างจังเนาะอาทำไมมันเหมือนไทยจังครับเนี่ยหรือว่ามันผ่ามา
พา
หลายชั้นแล้ว
มันสองชั้นเอง
สองชั้นใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่ามันอ่างแบบออกแบบไทยเลยเนาะ
ไทย
มันอ่างแบบไทยเลย
โมลากับไทยผสมกันน่ะ
ครับ
ทั้งตัวก็ออกไทยทั้งตัวก็ออกโมลาเลย
ถ้าเกิดว่าใครได้ชุดน้อยนี้ไปนี่ก็จะง่ายขึ้นเนาะอาเนาะ
หัวง่ายอยู่
ครับเพราะว่ามันออกมาไทยหลายแล้วเนาะ
ออกมาไทยหลาย
อันนี้คือเราไม่ได้ปล่อยไปเลี้ยงใช่ไหมอาเนี่ย
บ่ทันปล่อยลูกมันแข็งๆดีๆที่ปล่อยมัน
ครับตัดหญ้ามากองๆให้มัน
บ่ต้องได้ เพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเขาปล่อยไปตอนนี้ยามเป็นนอนในป่า
ครับ
ถ้ามันแข็งดีกว่านี้อ่ะมันบ่ได้นอนไปน้ำหมู่น้ำฝูง
อ๋ออย่างนี้ถ้ามันกินอิ่มมันก็พาลูกเขาร่มนี่ครับเนี่ย
เขาไปนอนห่ม
ครับ
มันมีห่มให้นอนอยู่
ถ้าใครอยากได้แม่ลูกก็ค่อยมาคุยนอกรอบจะเอาเนาะแต่คือเจ้าของยังไม่ทันเปิด ถ้าใครชอบจริงๆค่อยว่ากันค่อยมาคุยกัน
เบิ่งของเจ้าของตัว
ใหญ่เนาะอาเนาะพวกนี้มันหนามันอ่างเนาะ
เอ๊ะ
มันอ่าง
นั่น เมียมันจะพูดมึงมันไปทั่วทีเลย
แต่มันไม่ได้ชนกันใช่ไหมครับเนี่ย
บ่ มันที่ห่วงแต่หญ้าตอนนี้ซื่อๆมันบ่ซึ้งกันดอก
ครับ
ตอนนี้ห่วงหญ้ากันกิน
ก็คือเหมือนเรื่องปกติทั่วไป
เวลานอนก็นอนร่วมกันเลย นอนร่วมกัน
อ๋อ
เป็นจุ่มเลย
มันจะมีปัญหาทับลูกเหมือนวัวไหมอา ควายนี่มีไหม
ไว้ มี
อ๋อมีคือกัน
แต่เขาต้องขาย
ครับ
ถ้าเขาบ่ขายก็ต้องแยกไว้ต่างหากแล้วทำทับต่างหาก
อ๋อมันเดี๋ยวมันทับกันตาย
ทับกันอยู่ มันต้องแยกไว้ต่างหากค่อยหน่อยไว้ต่างหากค่อยแม่ลูกไว้ต่างหาก
ครับ เดี๋ยวอาพาเดินดูควายน้อยอีกสักหน่อยครับ ตัดหญ้าวันหนึ่งกี่รอบเนี่ยอาเนี่ย
รอบเดียว
อ๋อรอบเดียว
รถนึงเต็มรถนั่นก็ได้สองมือ
อ๋อมันเล่นน้ำเป็นตะน้อยเลยนะครับ
<laughs>
เนาะ มันเล่นน้ำเป็นตะน้อยเลยควายเนี่ย อ้าวโอ้มันหนีมันหนี บางตัวมันออกไทยบางตัวมันก็ออกมูร่านะครับเนาะ
นั่นไทยน้ำมูลาน้ำนั่นก็ไทยน้ำมูลาน้ำแต่คอมนั่น
ครับแต่ว่าคอมันออกเนาะแต่ว่าสีบางตัวมันจะขาวไม่ขาวว่ากันอีกทีนะครับ
เออเพราะ สีมันที่ขาวบ่ขาวมัน
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อลูกตัวนี้นี่ครับโอ้แม่นี่มันใหญ่เนาะ
ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้ล่ะ
แม่นี่
นี่ลูกนี่ตัวสอง
มันมี150อยู่แล้วนะอาเนาะความสูงมันเนาะ
มี แต่ลูกมันยิ่งใหญ่หลายอยู่
แม่ของผอ.ท่านมาเอายังครับ
ยัง
อ๋อท่านยังไม่มาเอา
ยัง
ท่านมาจำไว้ก่อน
จับบ่จับไว้เจ้าก่อน
ครับ
เดี๋ยวเรามันจับเอา
เอาแล้วได้โทรหากันไหมอา
มึงเฮ็ดเบอร์โทรหายไปใส่ดู
ก็ไม่รู้นี่ว่าติดต่อยังไงทีนี้
เออ <laughs> มึงเฮ็ดเบอร์โทรหายอย่าเพิ่งกระโทรมา
ครับเดี๋ยวโทรมาเนาะ ถึงว่ามันจะออกสีดำแต่ว่าคาดคอพวกหน้าขามันก็มีขาวเนาะอาเนาะ
มี
ครับ
น่ะเธอเห็นบ่น่ะเห็นบ่
หน้าคอมันขาว
มึงมายืนอยู่ <laughs> มึงยืนเบิ่งเจ้าของอ่ะ <laughs> แลนนี่
โอ้แข็งแรงครับ
ทั้ง
ครับพาดูสาวน้อยหน่อยครับมันเหลือกี่ตัวครับ
อย่าหลายตัวดูอยู่
ครับ
นี่ก็แม่นนี่ ตัวนี้ก็แม่น
อ๋อตัวข้างหน้านี่ก็ใช่นะครับเนาะ
นี่ก็สักแม่น มันอยู่ในไหนอ่ะหลายอยู่
ครับ มันอายุกี่เดือนครับสาวน้อยนี่ครับ
น้องมันออกแล้วเนี่ย
ถึงขวบไหมครับเนี่ย
ถึงอยู่ดอกเพราะว่าน้องออกแล้ว
อ๋อประมาณเป็นขวบเนาะ ควายสาวน้อย
ควายสาวน้อยนอนอยู่ตรงนี้เรามาเดะ อันนี้ก็ควายสาวนอนอยู่หัน ตัวนี้ก็สาว นี่
อ๋อนี่ก็ควายสาวเหมือนกัน
ควายสาว บ่ทันท้องดอก มันเหลืออยู่หลายตัวอยู่ควายสาว
อันนี้ต้องย้ายคอกออกมาข้างนอกเนาะ
มันเปลี่ยนโพด
เพื่อน
นี่ตัวแม่ตัวผู้เด็กเลย ลูกที่ลูก นี่ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
ย่อมนี่ตัวผู้เหรอวะ มันอยู่ตรงเตาอยู่แถวพุ่นแล้ว
นี่แม่นไหมครับอาสิตัวนี้ ตัวนี้
เออนี่ก็เมียน
สาวน้อยเนาะ
นี่ก็สาวน้อย มันก็เมียนเนาะ
แต่บางตัวมันก็จะออกไทย
ออกมูล่าออกไทย
บางตัวออกมูร่าเนาะแล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวมัน
เหลืออีกกี่ตัวครับนี่ที่ทยอยออกเนี่ยครับเนี่ยถึง40ไหมครับ
มันก็ยี่หลายตัวอยู่ในเต็มคอกนี่ละ
แต่ยังไม่ได้นับชัดเจนใช่ไหมครับ
มันก็สาวน้อยเด้เห็นบ่ เบิดเทเลอยู่น่ะ
ตัวไหนอา
นี่นี่นี่
ตัวที่ยืนอยู่นี่ครับ
นี่นี่สาว
อ๋อตัวนี้ก็เชิงออกไทยเนาะ
นี่ออกไทย
ออกไทยมาแล้ว
ตัวนี้ออกไทยเหรอ
ครับ
ตัวปุ่นอีกตัวนึงเห็นบ่
ตัวข้างหน้านี่ใช่ไหมครับเนี่ย
สาวน้อย เรานอนยันนี่ก็มี หลายตัวอยู่
เหลืออยู่ประมาณกี่ตัวอาสาวน้อยนี่ครับถึง 6-7 ตัวไหมอา
อาก็บ่ ถึงอยู่
อ๋อถึงอยู่ถ้าใครชอบก็ค่อยเลือกดูเอาเนาะ
นั่นนั่นนี่ก็สาวเมียนหั่นก็เมียนนั่นก็เมียน พุ่นพุ่นพุ่นที่กำลังลุกน่ะนั่นเห็นบ่น่ะ
ครับ
นั่นนั่น ตัวนี้สงสัยของเพิ่นอ่ะนี่ที่เพิ่นซื้อไว้
อ๋อแต่เขายังไม่ได้เจ้าของยังไม่ได้จับไปเลยครับ
ยังไม่ได้จับไป
อ๋อ เขาจองไว้กี่ตัวครับอาที่ว่าเขามาดู 2ตัว
สองตัว
ไอ้ตัวนี้ควายน้อยคานมนี่ครับเนี่ย
ขนม
ครับ
นั่นก็เป็นนั่นก็ขนม
อ๋อฝั่งนู้นก็ใช่ มันก็มีปนๆกันใช่ไหมอาพวกท้องพวกเลี้ยงลูกอยู่เนี่ย
พวกเลี้ยงลูกกูก็มี นี่ที่แรกเขาซื้อตัวนี้
ตัวใหญ่นี่นะครับอาไล่ลูกให้ดูได้ไหมครับเนี่ย
ทีนี้มันเป็นของน้องอ้อน ดอกน้องอ้อนมันไม่ขายดอก
ลูกได้ลูก อ๋อนี่มันเฟรมใหญ่เนาะ มันสูงไป150ได้ตัวนี้
นั่นอีตัวได้ไปนั่นกะลูกแรก
เฟรมใหญ่ ครับ อันนี้คือมันผ่านไทยมาเนาะอาเนาะมันออกไทยแล้วเนาะ
นี่พันธุ์ไทย
ครับ
นี่ก็ มูร่าห์ ไทยออกไทยหน่อย
ครับบางตัวมันเชิงออกไทยเยอะละ อีกชั้นหนึ่งนี่คือมันจะออกไทยเลยนะผมว่าเนาะ
ตอนนี้ไอ้ เจ้านั่น ทับเราที่ออกไทย
มันมีไม่อาหลงตามฝูงเขาไม่ทันมันกระจายกันนี่
บ่
มันก็ตามของมันเองใช่ไหมครับ
ของมันเองเวลามันหนีไปจังซี่เวลามันหาไปกินแล้วเราเห็นฝูงก็กลับมา
ครับ
ฝูงมันคืน
แต่นับนี่เจ้าของไม่ได้นับใช่ไหมครับ
บ่ได้นับว่าควายมีจักตัวดอกแต่ว่าฮู้ว่าตัวใดมีถ้ามันบ่เห็นจังซี่เขาก็ฮู้
อ๋อมันพิษแปลกไป
ตัวใดบ่เห็นมาเขามองเขาก็ฮู้แล้วว่าตัวใดบ่เห็น
พวกนี้พวกเฟรมใหญ่เนาะ พวกเฟรมใหญ่ๆนี่กระท้องไอ้ตัวนี้มันจะอ่างหน่อยเนาะ
นี่ก็ท้องเนี่ย
ออกอ่างหน่อย บางตัวมันจะออกมูร่าเยอะเนาะอาเนาะ
บางตัวก็ออกมูร่าหลาย
ครับบางตัวมันก็ออกไทยแล้ว พี่น้องสนใจก็ค่อยมาดูเอานาเนาะมันจะมีควายสาวอยู่หลายตัวนะครับควายหนุ่มควายสาวถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของเอานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ดูนะครับ ควายแม่ลูกเจ้าของยังไม่เปิดราคาแบ่งนะครับแต่ถ้าพี่น้องสนใจก็ค่อยมาคุยเป็นรายตัวเอากับเจ้าของนะครับขอแบ่งแกเอานะครับถ้าราคาตรงกันก็จะได้แบ่งนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะพยายามถ่ายหลายๆคลิปถ่ายหลายๆฟาร์มมาให้พี่น้องดูนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เป็นแนวทางการเรียนรู้การศึกษาแล้วก็แบ่งปันสายพันธุ์นะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ